เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีในการกู้บัญชี Google นะครับ หลังจากที่เราโดนแฮกช่อง YouTube ไปนะครับ บัญชี Google AdSense นะครับถูกเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับไม่สามารถเข้า Google ได้นะครับ มาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นแล้วก็พิมพ์คำว่านะครับเครื่องมือนะครับระบบแก้ไขปัญหา ระบบ Google AdSense นะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยครับ อพอขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากดตัวแรกเลยครับที่เป็นเครื่องมือนะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาครับ อันนี้จะเป็นระบบในการที่จะเข้าสู่นะครับในการแก้ปัญหานะครับให้เราเลือกปัญหานะครับให้เรามาเลือกปัญหาตัวล่างนะครับอันที่สี่นี่นะ นะครับ ที่เป็นปัญหาในส่วนของ บัญชีของคุณนะครับนะบัญชีของฉันนะครับถูกลุกล้ำแล้วก็ เชื่อว่าจะมีคนกำลังใช้บัญชีอยู่นะครับนะ ให้เราเกิดตัวนี้เลยครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับทีนี้นะครับมันจะให้เราสามารถที่จะกรอกเอกสารนะครับในการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ หากบัญชีการกู้คืนนะครับเข้าไม่ได้นะครับก็โปรดติดต่อเรานะครับให้กดตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีหน้าจอนะครับหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เรากรอกเอกสารนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับให้เราลงชื่อนามสกุลของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราลงอีเมลนะครับอันนี้เป็นอีเมลไหนก็ได้ครับที่สามารถติดต่อได้นะครับนะเป็นอีเมลที่เราสามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็รหัส เผยแพร่โฆษณา AdSense นะครับอันนี้ให้เราไปดูใน AdSense นะครับบางคนไม่สามารถเข้า AdSense ได้ใช่ไหมครับเราต้องอันนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ Copy ไว้นะครับนะเผื่อมีปัญหาในเรื่องของการโดนแฮกต่างๆนะครับมันจะขึ้นบอกว่านะครับ พี ยู บี นะครับ พี ยู บี แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขสิบหกตัวนะครับตัวเลขสิบหกตัวนะครับนะอันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับได้ Copy ไว้เลยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้เลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าเราโดนแฮกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเขาจะถามรหัสการเผยแพร่ของ AdSense นะครับมันจะมีด้วยกันสิบหกตัวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับทีนี้ให้เราเลือก ไฟล์ก็คือเป็นการแสดงเอกสารนะครับประกอบ การยืนยันรายละเอียดนะครับการติดต่อบัญชี Google AdSense นะครับอันนี้คือให้เรา ยื่นเอกสารนะครับ ที่มีที่อยู่เรานะครับที่มี Google AdSense นะครับเคยส่งเอกสารต่างๆนะครับไปที่ที่อยู่ของเรานะครับนะอาจจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับหรือว่า ใบเสียค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะครับที่มีชื่อแล้วก็มีที่อยู่เรานะครับนะเขาจะไปดูว่า ที่อยู่เอกสารต่างๆที่เรายืนยันไปนั้นนะครับมันตรงกับที่อยู่ใน Google AdSense หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับให้สังเกตปัญหาในบัญชีนะครับครั้งแรกเมื่อใดนะครับเราเราเกิดปัญหาจากการเข้า Google AdSense นะครับไม่ได้วันไหนนะครับให้เรา เลือกวันที่ได้เลยนะครับนะ เลือกวันที่ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรดอธิบายปัญหานะครับอันนี้ให้อธิบายอย่างละเอียดนะครับว่า เราเข้า Google AdSense ไม่ได้เพราะว่าอะไรนะครับเนื่องจากโดนแฮกนะครับมีการเปลี่ยนรหัสผ่านไหม นะครับมีการเปลี่ยนอีเมลไหมคนที่แฮกไปไปตั้งค่ายืนยันสองชั้น บัญชีเราหรือเปล่านะครับอันนี้อธิบายให้ชัดเจนนะครับนะแล้วก็คุณสังเกตนะครับเห็นว่าบัญชีการชำระเงินนะครับที่ขาดหายไป เมื่อเร็วๆนี้หรือไม่นะครับนะว่าเออบัญชีที่เราเชื่อมต่อกับ Google AdSense นะครับนะการชำระเงินนะครับขาดหายไปหรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าถึงบัญชีของเราได้ใช่ไหมนะครับ คุณสังเกตในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดไหมนะครับในการตั้งค่าบัญชีหรือไม่นะครับ หรือว่าเรามี คนที่แฮกไปเขาไปตั้งค่าบัญชีเราหรือเปล่านะครับถ้าเรากดว่ามี นะครับมันจะให้อธิบายนะครับอธิบายว่า เรามีเห็นการเปลี่ยนแปลงบัญชีเราหรือเปล่านะครับมีคนที่เข้าไปเขาได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลเราหรือเปล่านะครับเปลี่ยนแปลงที่อยู่เราหรือเปล่านะครับนะผมจะเลือกไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เข้าบัญชี Google AdSense เราได้นะครับ แล้วก็คุณสังเกตเห็นว่าผู้ใช้งานนะครับคนใหม่นะนะครับไม่รับอนุญาตในบัญชี Google AdSense หรือเปล่านะครับ แล้วก็สังเกตนะครับผู้ใช้ใหม่นะครับที่ไม่รับอนุญาตในบัญชี Google AdSense นะครับ บ้างหรือไม่นะครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะ เข้าถึงบัญชีของตัวเองได้นะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดส่งได้เลยนะครับอพอกดส่งไปปั๊บนะครับทีนี้เราต้องรอเจ้าหน้าที่ตอบกลับนะครับตอบกลับในการเข้าไปกู้นะครับนะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาทางเมลแล้วนะครับนะเขาก็จะให้เราเตรียมเอกสาร นะครับแล้วก็เตรียมคำแนะนำนะครับที่เขาแจ้งไปนะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก บัญชี Google AdSense นะครับโดนแฮ็กช่อง YouTube นะครับก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการกู้ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube โดนแฮ็กนะครับไม่สามารถเข้าได้ก็สามารถที่จะทักมาสอบถาม นะครับรายละเอียดนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็หวังเพียงยิ่งว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนั้นที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ